สวัสดีค่ะ เจ้ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูท่อไอเสียของรถ Toyota Hilux Tiger D4D เครื่องยนต์ดีเซล 2005 แล้วก็ 3,000 นะคะ ซึ่งเป็นรถรุ่นดึกดำบรรพ์เลยค่ะ ตั้งแต่เจ้ใหญ่ไทยแคทเป็นสาวสำน้อยเข้าสู่วงการท่อไอเสียเนี่ย ก็จะเจอท่อไอเสียรุ่นนี้ทันทีค่ะนะท่อไอเสียของเขาก็จะมีลักษณะลูกกลม ขนาดเล็กเปลือกบางชั้นเดียวนะคะ รหัสเขาจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียแล้วก็จะมีหลายรหัสมากเลย ดังเช่นนะ 010 30 5060 แล้วก็รหัสอื่นๆค่ะ ส่วนไส้ของเขาก็ด้านในก็จะมีสีขาวจั๊วเลยค่ะนะน้ำหนักไส้เขาจะอยู่ที่ 3 ขีดค่ะนะนี่คือท่อไอเสียของรถ Toyota Hilux Tiger D4D เครื่องยนต์ 2005 แล้วก็ 3,000 ค่ะ พี่น้องท่านใดอยากทราบมูลค่าท่านสามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ